สวัสดีครับ พบกับ TU-GET by Vocab Fanclub นะครับ ตอนนี้มาถึงตอนที่เป็น part เกี่ยวกับ Vocab แล้วแหละนะครับ ก็จะเป็น part ที่เราจะต้องมาหา synonym in context นะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะมีประโยคมาให้ใช่ไหมครับ เขาก็จะมีเป็นประโยคมาให้ แล้วก็จะมีไฮไลท์ที่คำคำหนึ่งแล้วเราก็จะต้องมาตอบว่าคำคำนั้นเนี่ยนะครับ มีความหมายเหมือนกับ choice ไหนใน 4 choice 4 choice ที่ว่าเนี่ยก็คือเราจะมองเป็น A B C D หรือจะมองเป็น choice 1 2 3 4 ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวเลขหน้าข้อเนี่ยไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะครับ พี่ก็กำกับไว้เพื่อให้เป็นโค้ดเฉยๆนะครับ เอาละครับ มาเริ่มดูกันเลยนะครับ Smallpox was considered eradicated 2 years after the last known case was reported in Somalia in 1977 โอเคนะครับ จากโจทย์ละบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เราจะได้คำว่า smallpox เนี่ยเป็น subject ถามว่าพี่รู้ได้ไง พี่รู้ก็เพราะว่าพี่เห็นคำว่า was considered ซึ่งเป็น passive voice ใครยังไม่แม่นต้องรีบทวนเลยนะครับ โครงสร้างที่เป็น passive voice ก็คือ verb to be บวก verb ช่อง 3 ครับ ตัวนี้เป็น passive voice นะครับ แปลว่าถูกพิจารณาว่า หรือพูดให้กระชับเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าได้ถือกันว่า ได้เข้าใจกันไปแล้วว่า อะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมครับ Smallpox was considered ก็คือว่าอ่ะโรคไข้ทรพิษเนี่ยได้ถือกันว่า eradicated คราวนี้มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็น verb ช่อง 3 เหมือนกันนะครับคำนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะขอไฮไลท์คำนี้นะครับ เพราะว่าคำนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของข้อนี้นั่นเองคำนี้นะครับ เติม ed เนี่ยอยู่ในรูป verb ช่อง 3 มีความหมายว่าไข้ทรพิษเนี่ยได้ถือว่าถูกกำจัดสิ้นซากไปแล้วนะครับ ถูกกำจัดสิ้นซากไปแล้ว 2 ปีหลังจากนะครับ 2 ปีหลังจากที่ตรงนี้เป็นคำเชื่อมนะครับ แล้วก็เคสสุดท้ายครับเขาใช้คำว่า last known case เคสสุดท้ายที่พบหรือที่ถูกรับรู้เนี่ยนะครับเรียกว่า reported ตัวนี้ก็เป็น passive voice อีกรอบหนึ่งนะครับทวนโครงสร้าง passive voice อีกนิดนึง verb to be บวก verb ช่อง 3 นะครับ2ปีหลังจากที่เคสสุดท้ายที่พบเนี่ยนะครับได้ถูกรายงานแล้วพบในไหน พบในโซมาเลียนะครับ แล้วก็ในปี 1977 คราวนี้ความยากของข้อนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่รู้คำว่า smallpox มันคืออะไรเนี่ย เนื่องจากมันเป็นชื่อโรคครับ ชื่อโรคโรคไข้ทรพิษนะครับ ถ้าไม่รู้จัก ชื่อโรคนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องมาดูว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่พอจะทำให้เข้าใจหรือว่าทำข้อนี้ได้นะครับ ก็ปรากฏว่าวิธีเนี้ยสำหรับข้อนี้นะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับ มันเหมาะกับวิธีที่แบบตรงไปตรงมา คือไม่ต้องไปเดาอะไรมาก ถ้าใครที่ขยันท่องศัพท์ และมี สะสมผลบุญเก่ามาเนี่ย โดยการท่องศัพท์เนี่ย ก็จะรู้ทันทีเลยว่าคำว่า eradicate เนี่ยนะครับ มันเท่ากับข้อ A ครับ eliminated เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบได้เลยนะครับ ตอบข้อนี้ครับ แล้วก็ได้คะแนนเลย ทีนี้มาดูนะครับว่าถ้าเป็นคอร์ส TU-GET นะครับ ก็ต้องมี vocab อยู่แล้วแหละ ที่เราจะต้องมาท่องนะครับ โดยเทคนิคการท่องนี้พี่ก็ใช้เทคนิคที่พาท่อง โดยเรียกเทคนิคนี้ว่า group of three นะครับ คือท่องเป็นชุดละ 3 คำนะครับ แล้วก็อาจจะมีคำที่ 4 เป็นคำสุดท้ายคือเฉลยเข้ามานะครับ มาดูนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว e เลย 3 คำเลย eliminate eradicate extirpate eliminate eradicate extirpate นะครับสำหรับคำว่า eradicate เนี่ย ก็จะเหมือนกับการที่แบบถอนรากถอนโคน e ตัวนี้มาจาก x นะครับ ก็คือดึงรากมันออกเลย คำ extirpate เนี่ยคำนี้เนี่ยนะครับคำนี้ก็ยิ่งน่าสนใจนะครับ เพราะว่า stirp เนี่ยก็จะหมายถึงรากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ x ก็คือดึงมันออก นะครับ out เลยนะครับ ก็ extirpate ก็ถอนรากถอนโคนออกไปหมดเลย ความหมายก็คือถอนรากถอนโคนก็คือกำจัดให้สิ้นซาก นะครับ โอเคไหม ทีนี้นะครับวิธีการท่องนะ eliminate eradicate extirpate เท่ากับ annihilate เอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ eliminate eradicate extirpate เท่ากับ annihilate ส่วนคำนี้นะครับคำว่า annihilate นี่ก็น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะมันมาจากคำว่า nil ที่แปลว่าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือทำให้เป็นศูนย์เลยทำให้เป็นศูนย์ก็คือหมดสิ้น หมดสิ้นคือกำจัดสิ้น กำจัดกับทำลายก็อยู่ในความหมายเดียวกันนะครับ นะครับ สรุปว่า 3 คำนี้นะครับ บวกไปอีกคำหนึ่งคำว่า annihilate เนี่ยนะครับ มีความหมายว่ากำจัดหรือทำลายให้สิ้นซาก เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้เนี่ยนะครับ จะเหมาะกับวิธีตรงไปตรงมาเลย คือท่องศัพท์แล้วรู้ศัพท์ นะครับอ่ะทีนี้ก็ลองไปดูใน choice อื่นๆบ้างว่าแปลว่าอะไรนะครับ ก็จะมีคำที่น่าสนใจอยู่อย่างเช่นคำว่า quarantine โดยรากศัพท์คำนี้เนี่ยนะครับ จริงๆมันจะมีความหมายประมาณว่า กักกันหรือถูกกักกัน ในที่นี้ถ้าเป็น verb ช่อง 3 ก็คือถูกกักกัน คือแยกไว้นะครับคำนี้เนี่ยสมัยที่พี่เรียนพวกแบบว่า vocab etymology ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของคำเนี่ยคำนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าจำได้แล้วก็จะไม่ลืมเลยนะครับ มันมีความหมายประมาณว่าเป็นการกักตัวแยกไว้ประมาณ 40 วันนะครับ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าในสมัยก่อนใช่ไหมครับ เป็นการเดินทางโดยเรือนะ ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีเครื่องบินใช่ไหมครับก็เป็นการเดินทางโดยเรือนะ ในเรือนี่ก็มีบรรทุกสินค้าบรรทุกคนมาเต็มเลย แต่เวลาเรือมันจะเทียบท่าจะขึ้นฝั่งจะขึ้นบกจะ เข้าไปในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนี่นะครับเขาก็เอ๊ะถ้าเกิดมีโรคอ่ะแล้วเป็นโรคติดต่อล่ะเป็นโรคภัยไข้เจ็บล่ะทำไงดีก็ต้องมีการกักกันไว้ก่อนครับ กันตัวไว้ก่อนเพื่อรอดูว่าเอาละคนบนเรือไม่ได้มากับเชื้อโรคนะ เป็นอันว่าเรือลำนี้ปลอดภัยนะไม่ได้นำเชื้อโรคเข้าฝั่งก็จะมีการกักกันตัวไว้เหมือนกันโดยก็ใช้คำนี้นะครับคำว่า quarantine นะครับ ทีนี้ไปดูข้อ 4 นะครับคำว่า cured เติม ed ก็มีความหมายว่าถูกรักษาหรือถูกเยียวยาคำนี้ไม่ได้ยากอะไรครับหลายคนรู้มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วด้วยซ้ำนะครับดูข้อ D dog ครับคำว่า control เติม ed นะครับ control เติม ed เนี่ยก็คือมีความหมายว่าถูกควบคุมซึ่งก็เป็นคำง่ายมาตั้งแต่ม.ต้นอีกเช่นเดียวกันนะครับคำที่น่าสนใจก็จะได้แก่ข้อ A แล้วก็ข้อ B นะครับข้อนี้ก็จะบอกว่าแอบยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไม่รู้ศัพท์มาตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเพราะว่าอะไรทราบไหมครับเพราะถ้าน้องไม่รู้ศัพท์น้องก็ต้องมานั่งเดาว่า smallpox มันคืออะไร ถูกไหมฮะสมมุติว่าไม่รู้อีกว่ามันคือชื่อโรคอย่างเงี้ยเอาละมันจะเริ่มไปต่อยากแล้วนะครับ โอเคไหมครับแล้วก็จะมาเจอโครงสร้างที่มันยากอีกนิดนึงด้วยก็คือว่าเราจะเห็น was ใช่ปะเหมือนเป็น verb to be เลยใช่ไหมครับแล้วเราก็มาเห็น consider เอ้าก็เป็น verb ช่อง3แล้ว eradicated เอ้า ed ก็เป็น verb ช่อง3เอ๊ะทำไมมันมี verb to be verb ช่อง3 verb ช่อง3เรียงกันอย่างเงี้ยนะครับแต่มันไม่ผิดนะครับมันเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าเป็นโครงสร้าง passive voice ซึ่งเป็นการทำ passive voice ซึ่งเกิดจากประโยคเดิมที่เป็นประโยคที่มีโครงสร้างที่เรียกว่า SVOC คือโครงสร้างมันจะค่อนข้างซับซ้อนพี่จะเขียนไว้ให้ดูเล่นๆนะครับเขียนไว้ดูก่อนนะเพราะว่าเนื่องจากข้อนี้เนี่ยเราเน้นมาในทาง คำศัพท์ไม่ได้เน้นไปทางโครงสร้างขนาดนั้นเราก็จะพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้าง SVOC หลังจากนั้นเกิดการกลับประโยคครับโดยการเอากรรมเนี่ยนะครับ มาตั้งต้นเป็น subject ใหม่ ตรงนี้เราจะทำให้เป็น passive voice ในความหมายว่าถูก กระทำ นะครับ